วันนี้เราจะมาดูดอกสว่านดอกไขควงแบบ ชุดเดียวครบเจาะได้สารพัดสิ่งอย่าง มีติดบ้านไว้ได้ใช้แน่นอน ของ STANLEY FATMAX ชุดนี้ ที่หน้ากล่องเขียนไว้ว่า ห้าสิบ ชิ้น เห็นไหม อ่าตัวนี้เลข ห้าสิบ มาเปิดดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง มาดูกันข้างในหลักๆก็จะเป็นดอกไขควงเนาะ สารพัดสารเพเลย มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สามอันก็สามแถวก็สามสิบอัน แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อต่อไขควงเนาะ เอาหัวดอกไขควงพวกนี้ มาเสียบ เพื่อใช้งาน อ่าเป็นก้านต่อว่างั้นเถอะ เป็นชิ้นที่สามสิบเอ็ด แล้วก็ใกล้ๆกันก็จะมีชิ้นที่สามสิบสองอันนี้ อันนี้เป็นตัวคว้านหัวเนาะ คว้านหัวเตเปอร์ เป็นชิ้นที่ สามสิบสองอ่า ต่อไปก็เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน ก็จะมีอันนี้ สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด เป็นดอกสว่านเจาะไม้ เป็นดอกสว่านเจาะไม้ หน่วยเป็นมิลลิเมตรเนาะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอกมีตั้งแต่ สามจุดศูนย์ สามมิลลิเมตร สี่มิลลิเมตร ห้ามิลลิเมตร หกมิลลิเมตรแล้วก็แปดมิลลิเมตรเป็นดอกเจาะไม้แบบมีเกสรเนาะ จะได้ไม่ลื่นไถลออกจาก เป้าที่เราเล็งไว้ แล้วก็ กลับมาดูฝั่งนี้ กี่ชิ้นแล้วนะเมื่อกี้ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดแล้วเนาะ ชิ้นที่ สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง อ่าอันนี้ก็จะเป็นดอกสว่านเจาะปูน เป็นแบบก้านกลมเนาะ เมื่อกี้ดอกเจาะไม้ก็เป็นก้านกลมเหมือนกันนะครับลืมเอาให้ดู เป็นดอกก้านกลมเหมือนกัน ใช้กับสว่านทั่วไปได้เลย อันนี้ก็เป็นดอกเจาะปูน ปลายให้ดูนิดนึง ปลายมีคาบายสองแฉกด้วยนะ อ่าเพื่อการทะลุทะลวง มีทั้งหมด ห้าดอกก็มีขนาด สี่มิลลิเมตร ห้ามิลลิเมตร หกมิลลิเมตร เจ็ดมิลลิเมตรแล้วก็แปดมิลลิเมตร แต่ทีเด็ดของมันอยู่ตรงนี้ชุดนี้ ดูใกล้ๆสิ เป็นดอกสว่านเจาะเหล็ก เป็นดอกไทเทเนียมอะ มีทั้งหมดกี่ดอกเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่าแปดดอก ครบ เมื่อกี้ สี่สิบสอง แล้วนะบวก แปด เป็น ห้าสิบ ดอกพอดี ก็มีขนาด หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรเล็กจิ๋วเลย แล้วก็ สองจุดศูนย์ มิลลิเมตร สองจุดห้า มิลลิเมตร สามจุดศูนย์ มิลลิเมตร สามจุดห้า มิลลิเมตร สี่จุดศูนย์ มิลลิเมตร ห้าจุดศูนย์ มิลลิเมตร แล้วก็ หกจุดศูนย์ มิลลิเมตร เพราะว่าโดยมากเวลาเจาะเหล็กเราก็จะเจาะไซส์ประมาณนี้แหละ ใหญ่กว่านี้เราก็จะใช้ ค่อยๆไล่ระดับเนาะ เราจะไม่ได้เจาะพรวดเดียวเลย เดี๋ยวมาดู ให้ดูใกล้ๆ นี่ ดอก ไทเทเนียมก้านกลมหน่วยเป็นมิลลิเมตร สวยจริงๆ ไม่กล้าใช้เลยอะ อยู่ในกล่องสวยงาม ชุดนี้ยังไม่มีขายในบ้านเรานะครับ ผมเอามาให้ดู แล้วก็ไม่ได้ลองเจาะให้ดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปทำเป็น Free for AML Box Fan ใครที่อยากได้ก็เตรียมตัวไว้ เดี๋ยวผม ให้ร่วมสนุกลุ้นรับกันฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ใครสนใจกดติดตาม YouTube และ Facebook AML Box ไว้เลย